สวัสดีค่ะมาพบกับ Pui-uk-supon channal นะคะเย็นนี้นะคะปุ้ยก็มาทำคลิปนะคะ พอดีนะคะลูกสาวได้ตัวนี้มานะคะปุ้ยก็เลยอยากจะทำคลิปนะคะ ยังไงก็ขอสวัสดีนะคะ ทั้งเพื่อนๆที่อยู่ที่ไทยนะคะ แล้วก็ UK ที่ติดตามชมปุ้ยตลอดมานะคะ แล้วก็ ภูมิใจนะคะดีใจนะคะที่ได้ทำคลิปแล้วก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามลำดับนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเริ่ม ทำคลิปเลยนะคะ คือ ในคลิปนี้นะคะ ปุ้ยจะทำคลิป แนะนำนะคะ เกี่ยวกับเขารู้สึกว่าจะเป็นดินน้ำมันหรือเปล่านะคะ เป็นดินน้ำมันนะคะ คล้ายๆดินเหนียว นะคะ แบบบ้านเราอะ ที่ตอนเด็กๆปุ้ยจำได้นะ ปุ้ยก็ ดินเหนียวรู้จักดินเหนียวใช่ไหมคะ ที่แบบว่าเป็นดินที่มัน เหนียวๆนะคะ ที่เวลาเขาขุดสระขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาน่ะ แล้วมันก็จะมีลักษณะประมาณแบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้คือที่ปุ้ยจะแนะนำนะคะ เป็นดินน้ำมันนะคะ ซึ่งเด็กที่นี่เขาก็ชอบเล่นกันนะ ซึ่งสามารถไปดูได้ที่เทสโก้นะคะ หรือร้านอุปกรณ์ เขียน นะคะทั่วไปนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะปุ้ยก็มีทั้งหมดนะคะ แบบที่เอามาให้ดูนะคะ ก็จะมีสีชมพูนะคะ สีส้มนะคะ แล้วก็สีเขียวค่ะ สี ม่วงนะคะ ไวโอเลตนะ สีม่วงนะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ yellow นะ ค่ะ แล้วตอนนี้ที่ปุ้ยถืออยู่เป็นสีฟ้านะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะ ดึงออกมาให้ดูนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ปุ้ยดึงมาไม่หมดนะ เด็กแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ จะประมาณนี้เพื่อนๆเห็นไหม มันก็จะเหนียวนะ แบบถ้าจะปั้นเป็นรูปอะไรก็ทำได้เลยนะ เดี๋ยว ปุ้ยจะปั้นตัวอย่างให้ดูนะ ซึ่ง <laughs> เอาง่ายๆก็คืออยากเล่นแหละ <laughs> นะคะ ก็คือเอาก็เลยงั้นเห็นแบบเอามาลองแนะนำดูก่อนนะคะ เผื่อ เพื่อนๆคนไหนที่บอกว่าอยากจะ หาของเล่นให้ลูกๆนะคะ เล่นกันนะคะ ก็ไปหาดูได้น้ำมัน ดินน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้พอเราเริ่มเนี่ยเราอยากให้มันกลมๆเราก็จะทำประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะอันนี้เดี๋ยวปุ้ยทำรูปหัวมังคุดดีกว่านะ แบบง่ายๆเลยนะ ตัวอย่างนะคะ แค่เป็นตัวอย่างนะปุ้ยก็จะ ถูกับพื้นนี่แหละ นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่นะ ตรงนี้เราก็ใส่นะ นะคะ แล้วเราก็ทำเป็นอย่างนี้นะ ติดนะคะ ติดนะ ติดนะคะ ติดเด้อนะคะ ประมาณนี้อ่ะ ปุ้ยเอาแค่พอประมาณนะ แบบเร่งด่วนนะ <laughs> นะคะ มันก็จะเป็นรูปมังคุดขึ้นมาเห็นไหมคะ ใกล้ๆ เป็นรูปมังคุดนะคะ ค่ะ แล้วก็เวลาเราเอากลับคืนก็แค่แบบให้มันกลมๆนะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ ก็เก็บเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปิดฝาด้วยนะ เดี๋ยวมันจะแห้งนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดินน้ำมันนะ ซึ่งปุ้ยก็เอามาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเข้าไปดูใน Tesco ได้นะคะ ที่ ใน Northern Ireland นะ ก็สามารถเข้าไปดูใน Tesco ได้นะคะ มีของเล่นหลากหลายนะ แล้วก็ใน Tesco เขาก็มีทั้งอาหาร อุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ของใช้ในครัวเรือนนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ แต่ถ้าอยากได้ตัวนี้ก็เข้าไปดูนะคะใน Tesco นะคะ แล้วก็ร้านที่เป็นวัสดุเกี่ยวกับเครื่องเขียนนะคะของนักศึกษานักเรียนเนี่ยค่ะ ก็จะหาไม่ยากค่ะ ตอนนี้คือปุ้ยเอามาแนะนำนะคะ พอดีลูกสาวได้มาปุ้ยก็เลยเอามาแนะนำนิดหน่อยนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากหาของเล่นเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับลูกๆเล่นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ดินน้ำมันนะคะ ก็น่าสนใจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ปุ้ย Pui-uk-supon channal ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ้ยก็มาแนะนำแค่นี้สำหรับวันนี้ Pui-uk-supon channal ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย